มาค่ะSiS อ่ะวันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
บางแสนอีกแล้วค่ะ
เย้ วันนี้วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเรามาตอนกลางคืน
แต่ว่า ค่ำคืน
เออปกติไปแต่กลางวันวันนี้มากลาง่คืนบ้าง
ใช เพราะว่าวันนี
เออ
มาหา
้
item ลับ
ยังไงคืออะไร
เออยังไง
import มาจากเชียงใหม่เลยค่ะทุกคน
เออ
พูดได้เลย
ก็คือร้านโอนิซัง
โอนิซัง
มาเปิดสาขาแรกที่บางแสนแล้วแต่ที่เชียงใหม่เนี่ยดังมาก
ใช่ ใช
อืม่
อ่า
ช่วงนี้เราแบบบินไปที่เชียงใหม่ยังไม่สะดวกแล้วก็
ใช
เออ
มาบาง่แสนก่อน
ใช
เออ
่
ตามล่าหาโอนิซังที่แบบเรื่องลือ
ใช่ เพราะว่าเขาบอกว่าที่บางแสนเนี่ยเป็น food truck เพราะฉะนั้นเราต้องตามหาไม่รู้ว่าแต่ละวันเนี่ยเขา
อืม
ไปจอดที่ไหน
จะไปจอดที่ไหน
ใช่แต่ก็
เออ
เออ
เขาบอกว่าจะอยู่แถบหาดวอน
ใช่ ถึงได้บอกว่าเป็น rare item ที่เราต้องตาม่หา
ใช ใช่
เออ
นั่นเองนะคะ
เดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจก็คือต้องไปตามหาร้านโอนีซังกันดีกว่าค่ะทุกคน
ใช่แล้วค่ะทุกคน
หิวมากตอนนี้ไม่ไหว
ใช่ไปลองกันดีกว่าที่เขาดีที่เขาว่าเด็ดเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยว
เออ
อืม
ไปกันเลยดีกว่าค่ะไปเลย
ไปเลยค่ะ
โอ้ยในที่สุด
เราก็เจอ
เราก็เจอ ร้านโอ
โอนิซังสาขา
นิซัง บางแสน
เราก็เจอแล้วนะคะ
ซึ่งเป็นสาขาแรกที่มาเปิดที่บาง
ใช
ใช
แสนแต่
่
่
ว่าเขามีสาขาอยู่ที่เชียงใหม่ซึ่งดังมากๆ
อืม
แล้วได้ข่าวว่าเจ้าของร้านงานดี
ว่า
ใช
มาก
เอ้ย
่ วันนี้เราจะมาทำอะไรจะกิน
ไม่เรามาหาเจ้าของร้าน
อ๋อ
ไม่เรามากิน
กินเจ้าของร้านค่ะจบไปอ้าว
เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ไม่พอพอเขามีอะไรนะคะ
ไม่ได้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  เราไปดูร้านกันดีกว่าโอเค
โอเคไปค่ะ
ได้ไปกันเลย
หนึ่ง
อาริงาโต
เอาโดนใส่มา
เป็นไรอ่ะตอนนี้เราก็ถึงหน้าร้านแล้ว
ว้ามาหน้าร้านแล้วแล้ว
แล้วก็
แล้วก็ไหนคนขายคะ
ก็ ไปค่ะเชิญค่ะเขาว่างานเชิญดีกว่าค่ะ
คนขายอยู่ไหนคะ ค่ะ
เชิญเจ้าของร้านค่ะ
โอเคเราก็เจอเจ้าของร้านเรียบร้อยแล้วที่เขาว่างานดีมาก
ค่ะ ใช่
เอ้ยเอ้ย
อ่ะ เอ้ยได้ ได้ไหมได
เดี๋ย้วใจเย็นเพื่อน เราให้เขาแนะนำตัวก่อนว่าเขาชื่ออะไรกันบ้าง
โอเค
อ่าแนะนำตัวกันทีละคนใช่
โอเคเริ่มจากฝั่งนี้ฝั่งชื่ออะไรคะ
ครับ ชื่อต้นครับผม
ต้นค่ะ
โต
ชื่อมิกครับ
นิก
นี่ค่ะ
ชื่อเบนครับ
เบน
เบนอ่า
สวัสดีนะคะ
มาจากเชียงใหม่ครับ
บินตรงมาจากเชียงใหม่เพื่อมาบางแสนเปิดร้านที่นี่ที่แรกเลยแล้วก็มาค่ะSiSก็คือได้มาที่แรกกับบางแสนที่นี่
ใช่
เป็นเกียรติที่สุด
มากอ่ะ
ใช่แล้วก็
ทำไมถึงเลือกมาเปิดที่นี่คะ
พอเขาบอกว่าทะเลบางแสนสวยครับ
อ๋อ
แค่ทะเลบางแสนเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ขอถามนิดนึงทำไมถึงต้องชื่อว่าโอนีซัง
อ๋อโอนิซังมันแปลว่าพี่ชายครับเราอยากทำแบบว่าเหมือนเราทำอาหารให้ครอบครัวกินเงี้ยครับผม
อ๋อ อ๋อ
ใช่ก็เหมือนพี่ชายทำให้น้องสาวกินอย่างเงี้ยครับ
อื
ใช่
ม
โอนิซัง
ใช่
พี่คิ ชียงใหม่มีกี่สาขาแล้วคะตอนนี้
ตอนนี้มีสามสาขาครับ มีหน้าวอร์มอัพมอชอแล้วก็แปดสิบเก้าพลาซ่าครับ
อ่า อ่า แต่ว่าที่บางแสนแห่งนี้คือว่าทุกคนจะต้องตามหาเอา เพราะว่าเป็น food truck นั่นเอง
อ่าแล้วคือวัน
ใช่
อ่า
นี้ก็คือเปิดร้านวันแรกถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือคนมารอตั้งแต่ยังไม่เปิดร้านเลย
จริงคนเยอะมากเมื่อกี้ แต่เราก็คือแทรกตัวมาแป๊บหนึ่ง
ใช่ อ่าวันนี้เราก็มีเกมมาให้เล่น
เออ
โดยที่เราจะให้สามสาวเนี่ย เลือกเบอร์หนึ่งสองสามใครเลือกก่อนอ่ะน้องแนนเลือกก่อน
งั้นเลือกเบอร์สองค่ะ
โอเคไป
เบอร์สาม
เลือกเบอร์หนึ่งอ่ะ
โอเค
แล้วยังไงต่อคะ
เรายังไงต่อคะ
เบอร์หนึ่งคู่น้องต้นค่ะ เบอร์สองคู่น้องเบน เบอร์สามคู่น้องนิก
เรียง
อันนี้ก็คือตามนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยเหรอ
ตามนี้เลยเหรอ ก่อนจะเริ่มเกมนะ เราก็คือต้องรู้ก่อนว่าโอนิซังมีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้างคะที่นี่
สำหรับโอนีซังโอเด้งนะครับก็เป็นโอเด้งที่มีเมนูให้เลือกมากกว่า สามสิบ รายการเลยนะครับ แล้วก็มีน้ำซุปให้เลือกเยอะมากเลยครับ
อ่า
มีน้ำดำต้มยำหม่าล่านะครับ
อ่
อ่า
มีเฉพาะแค่ที่นี่ด้วยนะครับ
า
เพราะปกติที่อื่นจะแบบไม่มีน้ำซุปให้ใช่ไหมคะ
อ้าวสาม
ถ้าจริงๆแล้วญี่ปุ่นเขาจะมีแค่น้ำดำครับ
อ่า อ่า
หิวแล้วว่าตอนเนี้ย
หิวแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกัน กติกาก็คือให้เลือกมาห้าไม้ ให้ทายใจว่าชอบไม้ไหนมากที่สุด ใครทายถูกเยอะที่สุดคนนั้นได้คะแนนไป
ก็คือทายใจคู่ของเรา
แล้วก็ต้องเลือก ใช่คู่ของเรา แล้วก็ต้องเลือกน้ำซุปด้วย
อืม
โอเคครับ
มีในใจกันแล้วใช่ไหมคะ
มีแล้วครับ
เมนูโปรดปราน
เออสบตาบอกหน่อย
ครับ
โอเค
โอเค
งั้นเราไปเลือกกันเลยไหม
ไป
ไป
ได้
อันนี้หมายเลขหนึ่งค่ะ
ครับ เป็นน้ำซุปอะไรดีครับ
มีอะไรบ้างนะคะ
มีน้ำดำต้มยำหม่าล่าครับ
เอาน้ำดำต้มยำหรือหม่าล่าดีคะ
เฮ้ยเราขี้โกงอ่ะ
อะไรก็ได้
เราขี้โกงไม่ได้ปะทำไมเราถามเงี้ย
ก็ใช่ เราคู่เขาอะเอา
เร็วๆค่ะ
หม่าล่าแล้วกันสไตล์ไทยๆหม่าล่าค่ะหม่าล่าใช่ไหมคะ
หม่าล่านะครับได้ครับผม ครับ
ล่าหมา ล่าหมาไม่ใช่หมา เบอร์สามค่ะ
เบอร์สามนะครับ แล้วเป็นน้ำซุปอะไรดีครับ
น้ำซุปใสค่ะ
ซุปน้ำดำต้มยำหรือหม่าล่าดีครับ
ไม่มีซุปใส่นะคะ
เข้าไปแล้ว
เอาน้ำน้ำดำก็ได้ค่ะ
น้ำดำนะครับ อันนี้เบอร์อะไรครับ
เบอร์ว่ารักแถบค่ะ เอาไม่ใช่เหรอ
คู่ฉันคู่ฉัน
เอาน้ำอะไรดีครับมีน้ำดำต้มยำหม่าล่าครับ
เอาเหรอเอาเหรอ นะ น้ำใจมีไหมคะ น้ำดำค่ะ
น้ำดำนะครับ
ใช่ค่ะเฮ้ยเขาไม่เล่นกับแนนเลยอ่ะ
เขาเขินอยู่
ไม่ต้องเขินนะคะ อ่ะระหว่างเรารอ
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
จริง
เราต้องออกมาแบบมีสเปซนิดนึง
นี่ขนาดวันแรกคนแบบเห่นียวแน่นมากโอ้
ใช แสดงว่าเขามีฐานแฟนคลับจริงๆเนาะคนขนาดมาบางแสนวันแรกคนยังตามเลยอะทุกคน
เออ ใช่แล้วคือมันต้องอร่อยมากจริงๆนะ คนถึงตามมาขนาดนี้
ใช่
แต่มันน่ากินมากเอาดี
เจ้าของร้าน
มีให้เลือกเยอะ ไม่ ไม่ไม่ปฏิเสธ
อ่ะ
อยากมีแฟนเป็นแบบพ่อค้าแบบว่าทำอาหารเป็นเป็นเชฟอะไรอย่างเงี้ย
เพราะ
เพราะว่า
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าเราทำอาหารไม่อร่อยแต่ว่าเราอะอร่อยนะ
เออไปไหมเราไปดีกว่า
โอ๊ ย มันมันไปหามาคือจะบอกว่า
เมื่อกี้มั่นใจขนาดไหน
มั่นใจมากเพราะเราส่งสายตาปิ้งชอบกินอะไรคะ
เราก็มั่นใจมาก เพราะว่าเขาหลุดว่ามีเมนูเด็ดของร้าน เราก็แบบอันไหนคะหยิบอันนั้นเลย
เนี่ยแค่มองตาก็รู้ใจเลยว่าเขาชอบกินอะไร
เออ
ชอบกินเรา
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่ากลัวนะเอาจริง
ผู้หญิงคนนี้มันแบบหิวอ่ะ
เอาหิวไม่ได้หิวโอเด้งนะ
หิวหิวหิว หิวไป
ไม่ไหวแล้ว
ได้ยัง
ได้
ได้
เหนื่อย
ยังใช
แล้ว
ไปรับออเดอ่ร์กันได้เลยค่ะ
ใช่ถูกต้องหมายเลขหนึ่งเชิญค่ะ หมายเลขสองสามค่ะเชิญเลยคะ
ค่ะ สองค่ะสองทาง่นี้ค่ะเรามาดูกันว่า
อ่าขอบคุณค่ะ
เมนูของใครที่จะแบบ
ถูกใจ
ถูกใจ
คู่เรามากที่สุด เริ่มที่แก้มก่อนหมายเลขหนึ่งเป็นน้ำซุปหม่าล่าที่แก้มเลือกนะคะ ก็จะมีอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
เต้าหู้ปลาแผ่นครับ
เต้าหู้ปลาแผ่นแล้วก็อันนี้คือเห็ดหอม อันนี้ก็คือเต้าหู้ชีสค่ะ
ชีสครับ
แล้วก็อันนี้เป็นเต้าหู้
ปลาเต่าครับ
ปลาเต๋า
ปลาเต๋า
ครับผม
หายไปไหนอีกอันหนึ่งอะหายไปแล้วอะหายไปทุกคนข้ามเลยค่ะไปค่ะอ่ะ
อ่ะ
โอเคอันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
เป็นเต้าหู้ชีสครับ
เต้าหู้ชีสและอันเนี้ยค่ะ
อันนี้เป็นคิตตันไข่เค็มครับ ด้านในเป็นไส้ไข่เค็ม
อ๋อแล้วอะไรเป็นไส้ไข่เค็มและอันเนี้ยค่ะ
โอ้ยน่ากินว่ะ
เป็นลูกชิ้นเนื้อครับ
ลูกชิ้นเนื้อกินเนื้อปะคะ
ลูกชิ้นเนื้อ เอ้ยเราเราอย่ารีบถามดิเขาอาจจะไม่กินเนื้อก็ได้นะ
และอันเนี้ยค่ะ
อันนี้เป็นสามชั้นพันไส้กรอกครับ
สามชั้นพันไส้กรอกนะคะน่ากินมากอัน
โอ้ยชิ้นใหญ่ไม่ไหว
มันเยอะไง
นี้
อันนี้เป็นเนื้อครับ
อ่ะ
เป็นเนื้อโอนิซัง
เนื้อ เนื้ออะไรนะคะ
เนื้อโอนิซังครับ
โอนิซัง
แล้วทำไมต้องใกล้ขนาดนั้นด้วยอ่ะโหทำไมก็หูมีนะ
ก็ไม่ได้ยินไง ครบแล้วค่ะแล้วก็ทางฝั่งนู้นค่ะ
อ่ามาถึงหมายเลขสองของเรานะคะโอ้ยของแนนมันเยอะมากเลยอ่ะเอาอันแรกก่อนอันนี้คือ
สามชั้นพันไส้กรอกครับ
สามชั้นพันไส้กรอกนะคะอันนี้ของแนนเลือกเป็นน้ำดำชอบไหมคะ
โอเด้งเหรอครับ
แน่น่ะโอ้ยน่ะต่อไปเมนูต่อไปอันนี้
สามชั้นพันเห็ดเข็มทองครับ
สามชั้นพันเห็ดเข็มทองอ่าแล้วก็อันนี้อันนี้คือเรียกว่า
อันนี้เป็นเต้าหู้ปลาชีสครับ
เต้าหู้ปลาชีส
นี่เหมือนกันทุกคนเลย
เออใช่
ไม่คืออยากกินเอง
ใช่อยากกินเอง
เออเป็นความชอบส่วนตัวหรือเปล่า
เราจะมาเฉลยกันดีกว่าว่าใครทายใจคู่ของเราได้มากที่สุด
อืม
คนชนะก็คือ
มีคนชนะไหมก่อน
เออมีคนชนะไหมก่อน
อ่ะต้องถามงี้ว่ามีคนชนะไหมคะ
มีครับ
น่าน่าจะมีครับ
มีครับน่าจะมี
เอาน่าจะมีมีว่ะเอ้
มี อ่า
ยเอ้ย
มีคนที่แบบทายไม่ถูกเลยไหมคะ
มีครับ
มี
เอาเอาอันดับสามก่อนอันดับสามคือใครคะ
คนที่ไม่ถูกเลยนะครับ
คือ
แนนครับ
เฮ้ย
เพราะว่าเพราะว่าอะไรคะเพราะว่า
ทำไม อ่ะไม่ถูกเลยเหรอคะ
เพราะว่า
ถูกครับ ถูก
ถูกเลยคะ
อะไร
ถูกใจครับ
อ๋อ ไง เลือกเมนูไม่ถูกไม่เป็นไรแต่ว่าว่าถูกใจ
ถูกใจก็พอ
แค่นี้ก็ชนะได้แล้วอะ
อ่ะแล้วคนที่ได้ที่หนึ่งก็คือ
คือแก้มครับผม
เออถูกใจเพราะโอเด้ง
เฮ้ย
โอเด้งครับ
อะไร ของพี่แก้มนี่ถูกกี่เมนูคะ
ถูกน้ำซุปหนึ่งครับผมแล้วก็เมนูหนึ่งครับ
น้ำซุปก็คือหม่าล่าเมนูก็คือ
ใช่หม่าล่าครับ เต้าหู้ชีสครับ
เต้าหู้ช
ครับ
ี
อ่
ผม
สอ่า
า แล้วลอง
ในที่สุดวันนี้ฉันก็ชนะไปจ้า
เออ
ที่สองก็คือใบแก้วชนะเราได้อะไรคะวันนี้
อ๋อ ชนะเราได้กินฟรีครับวันนี้
อ่า
กินกิน
กิน
กินโอเด้ง
กินเด้
กินโอเด้งครับฟรี
เฮ้ยเขาตัดทุกมุกเลยนะ ก็ต้องรู้ตัวแล้วนะ
โอเด้งครับ
เขาไม่เอากับเราสักมุกเลยอ่ะเขาไม่ถูกใจเราแน่ๆแล้ววันเนี้ย
เห็นป่ะอันนี้ถึงจะแพ้แต่ก็ชนะใจเขานะถามได้ไหมว่าเมนูโปรดคืออะไรคะ
ใจอ่ะ
เห็ดนางฟ้าครับ แล้วก็เนื้อ
อ๋อเห็น
แล้วก็เต้าหู้ปลาแผ่นครับ
เต้าหู้ปลา
อ๋ อย
ใช่แล้วก็น้ำซุปชอบเป็นน้ำต้มยำครับ
แล้วน้ำซุป
อ๋อ
ผิดหมดเลย
ไม่ถูกเลยผิดหมดเลย
คนคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด
โอ้ยแต่ก็ถูกใจอยู่นะ
แต่ถามมิกบ้างว่ามีอะไรบ้างคะ
ครับชอบออหมกครับ ชอบ
อ๋อหมู
คิตตันไข่ปลาครับแล้วก็ชอบปูอัดชีสครับ
อาถูกอันนึง ปูอาชี
ปวดชีส
ครับ
สน้ำน้ำซุปนะคะ
น้ำซุปเป็นน้ำดำครับ
น้ำดำเอ
ดำ
อ่า
อ
เราต้องชอบอะไรบ้าง
ได้
ชอบ
ชอบพี่
ชอบโอเด้งโอเด้งโอเด้ง
ทุกคนเราเล่นกี่รอบเราไม่ได้สักรอบเลยเรารู้แล้วคำว่าโอเด้งตลอดเลยทำไมเข้ามาเลยค่ะ
ชอบอะไรอีก
ชอบเต้าหู้ชีสครับเนื้อโอนิซังครับ
อ่า
ชอบ เออ
อ่ะ
มองมาทางนี้ก็ได้
อ่ะ ไม่อันนั้นไม่ชอบ
มันไม่ชอบ
ไม่
ออหมูครับออหมูเป็นตัวขายดีของร้านเลยครับเลยชอบ
อ๋อหมู อ๋อ
โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราให้คุณเบนนะคะฝากร้านกันดีกว่า
ครับผมยังไงก็ขอฝากร้านของพวกเราสามคนด้วยนะครับ ร้านเราอยู่ที่หาดวอนชลบุรีบางแสนนี้นะครับผมร้านเราจะเปิดทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะครับผมเวลาหกโมงเย็นถึงห้าทุ่ม
หกโมง
อ่
ครับผม
ค่ะ
า
ใครเห็นรถเราผ่านไปที่ไหนก็แวะมาทักทายแวะมาเจอกันได้นะครับผม
แวะมาทักทายได้นะคะ
แล้วมา
ใช่
เชียงใหม่เราจะมีอยู่สามที่นะครับ มีที่หน้าวอร์มอัพแล้วก็แปดสิบเก้าพลาซ่าแล้วก็หลังมอชอใครอยู่ใกล้แถวไหนก็ฝากไปชิมกันด้วยนะครับผม
อ่ายังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ก็คือถ้าอยากเจอเจ้าของร้านสามคนนี้ก็คือต้องต้องบินไปที่เชียงใหม่แล้
ไปใช่
ใช
วนะ
่
อ่าโอเค
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าว่ารสชาติที่เขาบอกว่าดีที่เขาบอกว่าเด็ดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โอเค
ไปกันเลย
ไปเลยค่ะ ไปเลย
ก็วันนี้อร่อยมาก
จริง
อืมจริง
อิ่มแล้วตอนนี้
ใช่เข้าใจ
อิ่มอกอิ่มใจ
เข้าใจแล้วว่าทำไมเชียงใหม่ถึงขายดีขนาดนี้
ใช
อื่มน้ำซุปเขาดีเนาะแล้วก็แบบลูกชิ้นก็นิ่มมากอร่อยมาก
อืม ไม่ไม่แล้วก็งานดี
อร่อยมาก
งานดีอะไรอะไรงานดี
ง่ะ
โอเด้งโอเด้งงานดีโอเด้งงานดี
โอ เด้งโอเด้งงานด
อ่ะใครที่แบบว่าแวะมาเที่ยวบางแสนเนาะก็คือ
ี ใช่
มาตามหาโอนิซังได้
อืม
ใช
ใช
แล้วก็มากินตามพ่วกเราได้
่
ใช
เลย
ใช่แล้วค่ะ
อื่มแต่ก็ต้องมาดูว่าเขาจะไปจอดที่จุดไหนอะไรอย่าง
ใช
ใช่
งี้
ตร่งเนี้ยคือต้องดูดีๆเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็ฝากเพจของพวกเรานะคะ มาค่ะSiS นะคะ ก็มี Facebook เนาะ ก็ฝากกดไลค์
ใช่
กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
ใช่ แล้วก็ช่อง MawiloChannel นะคะ มาค่ะSiSค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็ต่อไปเราจะไปทำกิจกรรมที่ไหนหรือว่าจะพาทุกคนไปไหนต่อนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะ
ใช
ใช่่
โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Boys. Parties. Style. Fame. Glamour. Runway. Style. Fame. Boys. Parties. Style. Fame.